สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง แนวข้อสอบของครูเกษตรนะคะของทั้งครูกทมแล้วก็ครูสพฐนะคะ ซึ่งข้อสอบจะออกเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เยอะมากๆนะคะครูกทมนี่ประมาณ 70% ได้นะคะส่วนของครูสพฐก็ประมาณ 30% นะคะนอกจากที่จะเรารู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ไปใช้ในสอบวิชาเกษตรแล้วเนี่ยนะคะก็ยังไปใช้ ทำข้อสอบในความรู้ทั่วไปได้ด้วยนะคะเพราะว่าความรู้ทั่วไปก็ออกเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ทีนี้เราจะมารู้พื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนิดนึงนะคะมี3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะคะ ห่วงแรกคือห่วงพอประมาณห่วงที่2คือมีเหตุผลห่วงที่3คือมีภูมิคุ้มกันนะคะส่วนเงื่อนไขนะคะมีเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมนะคะทีนี้นะคะก็จะมายกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงเพื่อที่เราจะได้จำกันได้ง่ายนะคะก็ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดๆในความมีเหตุผลนะคะอย่างเช่นดิฉันเองยกตัวอย่างว่าเมื่อก่อนเนี้ย ไม่ใช่ค่ะ เพิ่งได้ยินข่าวใช่ไหมคะว่าที่เขาบอกว่าโดนหลอกว่า ซื้อโปรแกรมทัวร์ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น ไม่ถึง1โปรแกรมหนึ่งไม่ถึง 10,000 บาทนะคะ ก็มีเพื่อนมาขายให้ดิฉันเหมือนกันแต่ว่าดิฉันคิดว่าเฮ้ยทำไมมันถูกจังเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตซึ่งราคานี้มันไม่มีแล้วก็เป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็เลยบอกเพื่อนไปว่าคง ไม่สนใจแล้วก็บอกเพื่อนว่าอีกว่าระวังถูกหลอกนะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเพื่อนเขาก็ โชคดีมากๆเพราะสามีเขา ลางานไม่ได้เขาก็เลยไม่ได้ไปนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ทนโดนหลอกนะคะของซินแสโชกุนที่เขาไปนอนค้างที่สุวรรณภูมิใช่ไหมคะเสียเงินไม่เท่าไหร่นะคะเจ็บใจมากที่โดนหลอกเพราะว่ากว่าที่คือตื่นเต้นดีใจกันมากเลยที่ไปได้ไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะซื้อข้าวซื้อของไปซื้อเสื้อผ้าไปได้ไปปะทะกับลมหนาวแน่ๆได้ไปหยิบหิมะได้จับหิมะแน่ๆนะคะปรากฏว่านะคะบางคนบอกว่า อายค่ะที่จะกลับบ้านไปช่วงสงกรานต์แล้วช่วงสงกรานต์เนี่ย ช่วงสงกรานต์นี่แบบว่าหารถจะกลับยากมากแล้วรถติดมากใช่ไหมคะคือญาติเขาอ่ะมาส่งแล้วก็กลับไปแล้วอ่ะแล้วทีนี้ก็เหลือตัวเองก็หารถกลับนี่ คือมาเที่ยวกรุงเทพแทนแล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็พูดนะคะว่าเอามาสรุปก่อนแล้วว่า มี 3ห่วง2เงื่อนไขนะคะห่วงพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันพอมีเหตุผลแล้วมันก็มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะภูมิคุ้มกันไม่ให้ได้โดนหลอกนะคะโดยที่เงื่อนไขของความเงื่อนไขความรู้นะคะรอบรู้รอบคอบระมัดระวังนะคะรอบรู้รอบคอบอย่างเช่นเรเสิร์ชหาข้อมูลก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจอย่างเงี้ยนะคะหรือสอบถามผู้รู้อย่างเงี้ยนะคะที่เขาเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วในราคานี้มันควรเป็นไปได้ไหมและสถานที่อย่างเงี้ยมันควรเป็นได้ไหมส่วนมีภูมิคุ้มกันในตัวเองนี่ก็ขึ้นเงื่อนไขคุณธรรมนะคะคือซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนแบ่งปันนะคะ นะคะสรุปนะคะ เงื่อนไขมี3ห่วง2เงื่อนไขเงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรม ถ้าข้อสอบก็จะออกมาประมาณว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีอะไรบ้างพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน เงื่อนไข นะคะอะไรเงื่อนไขความรู้คุณธรรมเดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ